สวัสดีทุกคน วันนี้ฉันอยู่บ้านฉันก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะในตู้เย็นก็เหลือกระเทียมโทน เนี่ยใส่น้ำมันเข้าไป แล้วก็คนก็ไม่รู้จะคนทำไมหรอก แต่ชอบคน อ่ะใส่กระเทียมโทนที่หั่นลงไปก่อนเลย น้ำมันร้อนแล้วนะทุกคนนะ ผัดผัดผัดไปจ้า อยากโชว์ฝีมือแต่มันไม่ขึ้น <laughs> ผัดไป หอมอยู่นะใส่พริกเข้าไปฉันก็กลัวมันจะเลี่ยนนะเนาะในสูตรมันก็ไม่มีหรอก ฉันดู YouTube มา ผัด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 ไปจ้า ใส่โคนต้นหอม ไม่ชอบกินโคนต้นหอมดิบๆอะมันฉุนฉันก็เลยเอามาผัด ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหมดูครั้งแรกแล้วก็ทำครั้งแรกด้วย ผัดไปเลยจ้า พร้อมตอกไข่แล้วใส่สักสองใบนะทุกคน สองใบกำลังดี ใส่ไปจ้า กระเทียมดองผัดไข่ ก็ครั้งแรกอะเนาะ แต่จะบอกว่ามันน่ากินมากเลยนะ ในคลิปวันนี้ลืมเติมแสง ใส่ซอสจ้ะ ใส่ซอสแล้วก็ น้ำตาลลงไปเลย เอาตามใจชอบเราอะ ไม่ต้องคิดเยอะคิดว่ามันจะอร่อยก็พอ ใส่ไปโคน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 โอ้ย ฉันลืมรสดี รอแป๊บหนึ่งนะจะใส่รสดีละ เพิ่งนึกออกไง ถ้าไม่มีรสดีเนี่ยก็คงไม่ดีรสนะนะ มันเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเนาะ โรยลงไปเลยจ้า หิวแล้ว นี่ข้าวฉันนะ ข้าวเช้าฉัน น่ากินมากเลย จบแล้วก็ไปใส่จานนะจ๊ะโรยต้นหอมลงไป ข้าวสวยร้อนๆกินเลย ปะ